God Define History.
ยะโฮซูอะถูกเลือกให้เป็นผู้นำ นี่คือยะโฮซูอะเขาถูกเลือกให้เป็นผู้นำของชนชาติอิสราเอล ยังจำกันได้นะคะว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือพลไพร่ของพระองค์ออกจากการเป็นทาสของอียิปต์อย่างไร พระองค์ได้เปิดทางให้พวกเขาเดินผ่านทะเลแดงอย่างปลอดภัย พระองค์ทรงนำทางพวกเขาโดยเสาไฟในเวลากลางคืน และเสาเมฆในเวลากลางวันทรงประทานน้ำที่ไหลออกจากศิลา ดับความกระหายของพวกเขา และส่งมานาเป็นอาหารเหมือนฝนตกในทุกๆเช้า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ พระองค์ได้ทรงสัญญากับพวกเขาว่าจะนำพวกเขาไปยังแผ่นดินที่งดงามที่ชื่อว่าคานาอัน พวกเขาเพียงแค่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าเท่านั้น แต่ก็มีหลายครั้งที่พวกเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงดูแลพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้จริงๆหรือไม่ แน่นอนว่าไม่ได้เชื่อ เพราะมีหลายครั้งที่พวกเขายังคงกังวลใจ และบ่นต่อว่าพระเจ้าอยู่เป็นประจำ อีกทั้งไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถเข้าสู่แผ่นดินที่ทรงสัญญาไว้ได้ ซึ่งแผ่นดินนี้เป็นที่ปลอดภัยและสะดวกสบาย แม้ว่าพระเจ้าบอกว่าจะสถิตอยู่กับพวกเขา และจะดูแลพวกเขาทุกวัน อีกทั้งพระองค์ต้องการให้พวกเขาได้ยึดครองแผ่นดินงาม แต่แล้วมีเพียงแค่โมเสสเท่านั้นที่เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าบอกให้โมเสสส่งผู้นำ 12 คนไปสอดแนมแผ่นดินงามว่าเป็นอย่างไร อุดมสมบูรณ์หรือแห้งแล้ง คนที่นั่นเข้มแข็งหรืออ่อนแอ มีคนหนึ่งในท่ามกลาง 12 คนนั้น เป็นผู้ที่วางใจในพระเจ้า เขามีชื่อว่ายะโฮซูอะ ยะโฮซูอะและผู้นำอีก 11 คนใช้ชีวิตอยู่ในคานาอันนานถึง 40 วัน และพบว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่งดงามกว้างขวาง และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง และอีกทั้งยังเต็มไปด้วยผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกับที่พระเจ้าได้ทรงให้คำสัญญาไว้จริงๆ เพราะมีทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ แต่มีปัญหาอยู่บางเรื่องที่คนที่นั่นดูแล้วมีรูปร่างใหญ่โตเหมือนยักษ์เลย และพวกเขาได้มองเห็นกำแพงเมืองใหญ่ที่ล้อมรอบคอยปกป้องเมืองนั้น ซึ่งเรียกว่าเมืองยะริโฮ นั้นคนสอดแนม10 คนก็กลับไปเล่าให้ชนชาติอิสราเอลฟังด้วยความตื่นตระหนกว่าแผ่นดินที่ไปสอดแนมนั้นเป็นเมืองที่กินคน มีคนเนฟิลที่รูปร่างใหญ่โตมาก และพวกเราเป็นเหมือนตั๊กแตนในสายตาของพวกเขา เมื่อชนชาติอิสราเอลได้ยินข่าวร้ายนี้ก็ตกใจกลัวเช่นกัน และไม่คิดจะเดินทางเข้าไปในแผ่นดินคานาอันอีกต่อไป แต่ยะโฮชูอะและคาเลบไม่ได้รู้สึกกลัวเลย และบอกพวกเขาว่าพระเจ้าจะนำพวกเราเข้าไปยังคานาอัน และพระองค์จะยกแผ่นดินนั้นให้กับพวกเรา อย่ากลัวคนที่อยู่ที่นั่น เพราะพวกเขาเป็นอาหารของเรา พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา พระองค์ไม่ทรงต้องการให้เราเป็นกบฏหรือไม่เชื่อฟังพระองค์ ในที่สุดแล้วชนชาติอิสราเอลก็ยังคงไม่เชื่อฟังพระองค์ และยังพูดกันว่าให้เอาหินขว้างเขาทั้งสอง ในเวลานั้นเองสง่าราศีของพระยะโฮวาก็มาปรากฏแก่พวกเขา และพระองค์ได้พูดกับโมเสว่าพลไพร่เหล่านี้จะบ่นไปอีกนานแค่ไหนทั้งที่พระองค์ทำหลายอย่างแต่ก็ยังไม่เชื่อพระองค์อีก สุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ลงโทษพวกเขาให้ล้มตายในป่ากันดารด้วยโรคระบาด ในขณะนั้นมีเพียงแค่ยะโฮสุอากับคาเลบเท่านั้นที่เข้าสู่แผ่นดินคานาอันได้ เพราะพวกเขาเชื่อในพระองค์และติดตามพระเจ้าอย่างเด็ดขาด น้องๆเห็นไหมคะว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาคำสัญญาของพระองค์ คำพูดของพระองค์เชื่อถือได้ไว้วางใจได้ พระองค์ได้ยกแผ่นดินคานาอันให้พวกเขาและลูกหลานของพวกเขา พระองค์ได้ทรงเลือกผู้นำคนใหม่ที่จะนำพวกเขามุ่งหน้าต่อไปเพื่อเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ชายผู้นี้เป็นผู้ที่เชื่อไว้วางใจในพระเจ้าและติดตามพระองค์ด้วยสุดใจ ซึ่งก็คือยะโฮสุอะนั่นเอง การสนทนาและการปรับใช้ ข้อที่ 1 แผ่นดินงามหรือแผ่นดินคานาอัน เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งหลั่งไหล เป็นแผ่นดินที่กว้างขวาง ซึ่งเป็นแบบเล็งของความกว้างขวางของพระคริสต์ มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ และมีอีกหลาย ๆ อย่าง เราสามารถรับสุขพระคริสต์ในหลากหลายด้าน ดังนั้นเราต้องสู้รบเพื่อเราจะประสบการณ์กับพระคริสต์ในทุก ๆ ด้าน เราสามารถรับสุขพระคริสต์ได้โดยการร้องออกพระนาม โอ้ องค์พระเยซูเจ้า ให้เรามาอธิษฐาน มาอ่านพระคำทุกวัน มอบถวายตัวของเราเองแด่พระเจ้า เพื่อเราจะยึดพระคริสต์เป็นชีวิตและเป็นทุกสิ่งของเรา ประเด็นที่ 2 ผู้สอดแนม 10 คน และชนชาติอิสราเอลไม่ได้คำนึงถึงพระเจ้า พวกเขาคำนึงถึงแต่เพียงตัวเองทำให้พวกเขาไม่เชื่อพระเจ้า และทำผิดต่อพระองค์ และพระองค์ก็ทรงลงโทษพวกเขา ดังนั้น เราต้องอธิษฐานขอให้เรามีความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์มากขึ้น และคำนึงถึงผลประโยชน์ของพระเจ้า ไม่ใช่ผลได้ของตัวเราเอง มาถึงในช่วงของคำถาม ข้อที่ 1 ใครคือผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลในการเข้าสู่แผ่นดินคานาอันกอไก่โมเสขอไข่ยะโฮสุอะคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ยะโฮสุอะข้อ 2 คนสอดแนม 10 คนเข้าไปสอดแนมในแผ่นดินคานาอัน พวกเขามองเห็นอะไรจนทำให้รู้สึกกลัวมากกอไก่สิงโต ขอไข่ คนเนฟิลที่รูปร่างใหญ่โตเหมือนยักษ์คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ คนเนฟิลที่รูปร่างใหญ่โตเหมือนยักษ์ ข้อ 3 ชนชาติอิสราเอลมีใครบ้างที่ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันกอไก่ ยะโฮสุอะและคาเลบ พร้อมด้วยลูกหลานของพวกเขา ขอไข่ คนสอดแนม 10 คนนอกเหนือจากยะโฮสุอะและคาเลบ คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ ยะโฮซูอะและคาเล็บ พร้อมด้วยลูกหลานของพวกเขา ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ ให้ขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้ท่านทั้งหลาย มีคุณสมบัติพอที่จะได้รับส่วนแบ่งด้วยกันกับวิสุทธิชนทั้งหลายในความสว่าง